ใครที่ชอบแกะ บีบสิว หรือว่ากดสิวเอง หน้าเป็นรอยดำรอยแดงจากสิว ส่องกระจกทุกวันก็ไม่จางสักที ไหนจะหลุมสิว แถมสิวยังขึ้นที่เดิมซ้ำๆวนแบบนี้ หรือแม้กระทั่งสิวเริ่มหายแล้วเกิดเป็นรอยดำรอยแดงตามมา ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าเรามีครีมลดรอยที่เห็นผลมาแนะนำกันค่ะ ตัวนี้เลย Accin PAC ช่วยสมานผิวลดรอยแผลเป็นจากสิวอย่างอ่อนโยน มีส่วนประกอบสำคัญอัดแน่น 3 ชนิด สารสกัดจากใบบัวบกช่วยสมานแผล ซ่อมแซมและสร้างเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน A ผลัดเซลล์ผิวช่วยลดรอยดำ ทำให้รอยแผลดูจางลงเร็วขึ้น วิตามินซีช่วยบำรุงผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดรอยแผลเป็น เนื้อครีมสีขาวบางเบาซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะควรเริ่มใช้เมื่อสิวอักเสบเริ่มยุบและทาต่อเนื่อง ปริมาณ 7 กรัมราคา 180 บาท มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน